大家好 สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กันในคลาสภาษาจีนออนไลน์ของสถาบันขงจื๊อ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับพี่ไทม์ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยในการประชุมกัน ซึ่งก็คือคำว่า ประชุมเกี่ยวกับเรื่อง จุดๆๆนั่นเองครับทุกคนคำว่าประชุมเกี่ยวกับเรื่องจุดๆๆในภาษาจีน เราจะใช้คำว่า开有关的会ทุกคนพูดตามพี่ทามครับ开有关的会开有关的会หมายถึงว่าประชุมเกี่ยวกับเรื่องจุดๆๆนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะบอกว่าประชุมเกี่ยวกับงานแข่งกีฬา ในภาษาจีนเราก็สามารถพูดได้ง่ายๆเลยว่า开有关运动比赛的会开有关运动比赛的会หมายถึงว่าประชุมเกี่ยวกับงานแข่งกีฬานั่นเองครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยในการประชุมกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน พี่ทามพูดแล้วทุกคนพูดตามนะครับ开有关的会开有关的会开有关的会ถ้าทุกคนชอบคลิปสอนภาษาจีนดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง CIKU Channel กันด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราจะมีการลงคลิปสอนภาษาจีนในหัวข้อต่างๆ ใหม่ทุกสัปดาห์ แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะครับ 再见。